Pro สิบสอง นิ้ว เอ้ย เอาว่าชิป เอ็ม วัน Pro Max วะเนี่ย โอ้ my god ว่าไง โอ้ คุณอยากต้องต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้ว เฮ้ยเอ้ยทูซิโร่จะมาตีเฟรมมันยังเร็วไปอีกสิบปี โอ้ ลืมไปมันเป็นอาถรรพ์ <laughs> สวย แก้วตาค่ะ เอาละเราจะออกไปที่ห้องที่แมวไม่คิดว่าเราจะออกฮ่าบอกเลยเหรออ้า อยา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  โอเค ฟุ๊บฟุ๊บ
Bye, have a great time.
Very good very good เอาไออาร์ตสวยไออาร์ตไปไออาร์ตสวยสวย เอออยากอยากโดนจับอยากโดนจับจังเลยอยากโดนจับโอ้ยโอ้ยอยากโดนจับอยากโดนจับอ้ายอ้ายอยากโดนจับโอ้ยอยากโดนจับอยากโดนจับโอ้โจ ออกออกออกเร็วออกเร็วออกเร็ว ออกเร็วโดนแล้วโดนแล้วไอ้โดนโดนออก ออกออกอ่าอยากโดนจับอยากโดนจับอยากโดนจับเรียบร้อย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  แล้วไงแล้วไงอัลฟาแล้วไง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 เอ้ยจุกได้เป็นสิบนาทีอะครับเออสิบปีไม่เอาสิบนาทีพอเออจุกสิบนาทีครับจุกสิบนาทีอะครับจุกสิบนาทีอะครับเอ้ยอาถรรพ์ใหม่ว่ะเอ้ยสิบนาทีอะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอ้ไม่นะ โอ้ยอัลฟา นี่ เฮ้บอยเฮ้บอยเฮ้บอย เฮ้บอย
Oh no!
แมวกันอ่ะเล่นด้วยดิเล่นด้วยดิอยากเล่นอ่ะ ทางนี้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  โอ้ คอนเทนต์หายเลยเออคอนเทนต์หายเลย ยา มีอะไรจะสั่งเสียไหม โอ้แซดเลย นี่ทุกคนดูความเก่งของปีศาจทัฟฟี่ด่านนี้นะอันดับแรกหาปืนอันดับที่สองก็ปืน อันดับที่สามแลกชีต นี่ นี่อันนี้คือความเก่งของปีศาจทับด่านนี้นะทุกคนนะ เราก็จะมีชีตเล่นง่าเออเนี่ยเป็น trick เป็น trick นะเป็น trick เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคอย่าแปลงร่างก็พอนะอย่าแปลงร่างก็พอ เออ very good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  โอ้ดีใจจังเลยไปเลยคุณคิดลุย let's go let's go ว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ไอ้ไอ้คุณหยางคุณหยางไอ้คนอ่ะคุณหยางเอาด้วยเหรอคุณหยางว่าไงแปลงร่างโอ้เสียดายว่ะเสียดายโอ้โหเกือบได้คอนเทนต์ละเกือบได้คอนเทนต์ละ สาย เออ จุกเป็นปีจุกเป็นเปจุกเป็นปี ฮึบอ้า ไอ้เหี้ยไม่นะไม่น่าพูดเลย ไม่นะไม่นะฝากด้วยนะคุณยางนะฝากด้วยฝากด้วยเฮ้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 ยโอ้ยคุณยางช่วยได้ไหมเนี่ย โอเคโอเคอย่างน้อยผมก็พยายามนะนี่บอกเลยว่าตุ้มเดียวแมวแตกแน่นอน เอาละถึงเวลาตุ้มเดียวแมวแตกแล้วทุกคนนะตุ้มเดียวแมวแตกนะ แมวอยู่ไหนวะ ยา เออ สุดยอดสุดยอดอ้าวคุณคิดเป็นไรแตก จอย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  แหววาย วาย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 มีคนเดินผิดทางวาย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 
Bye, have a great time.
วาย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทำคุณโฟมอย่าทำโฟมพี่ขอเตือน อย่าพี่ขอเตือน เออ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 อย่าทำไงฟังพี่มึงฟังพี่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> แล้วมันนั่งสู้เล่นยากมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ภูมิต้องจับพี่ดิภูมิอย่าจับคุณโฟมดิโอ้ยเราเราเก่งเกินกว่าภูมิจะเล่นเราทุกคนดูดิดูดิโอ้เออภูมิทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่เก่งมาก สวย เอาล่ะทุกคนเรามานับถอยหลังกำแพงแตกดีกว่านะสามสองหนึ่งว้า เออจอยจอยจอย <laughs> ไปออกออกออก สวยอ่ะถือคนละบอกคนละบอกเออเขาเรียกว่าคู่หูคู่หูมือปืนเอ้ยพี่น้องพี่น้องไงมือปืนพี่น้องไงอาร์ตเอ้ยเรามือปืนพี่น้องว่ะ ไปเลยน้องพี่พี่ปกป้องพี่พี่คุ้มกันหลังให้เองนะเออเอาว่ามือปืนพี่น้องว่ะทุกคนว้าย โอเคเรามีปืนละเรามีปืนละมามาเลยมาเลย <laughs> บอยบอกเลยงานนี้บอกเลย <laughs> บอย <laughs> บอย <laughs> บอยเออเออ <laughs> บอยบอยโหแรงแรงที่บ่าอาร์ตเก็ตความยากใช่ไหมเออโอเคโอเคได้ละได้ละได้ละ ไปเลยคุณคิดไปไปไปใครช่วยได้ช่วยก่อนเลยนะ ชิบหายละ เอ้ย ไอ้คุณคิดช่วยด้วยเออ คุณคิดหลบคุณคิดหลบแล้วไอ้ ไม่นะ ช่วยเลยช่วยเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเฟรมตายเดี๋ยวเฟรมตายไปเลยไปเลย
A mouse has been rescued.
โอ้คุณคิด อ่ะมันชุบไม่ได้ไปเลยไปเลยอ่ะมันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้คุณป้อมเออสุดยอดคุณป้อมโอ้รักคุณป้อมที่สุดเลยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god คุณคิดจ๋วยจ๋วย เออแม่งเจอหายตัวไปสองตัวเล่นยากเลย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดแห่งรักเลยไหมล่ะ เออระเบิดแห่งรักจริงๆ โอ้ไม่นะคุณจิต แต่แม่งเป็นเรื่องจริง อ้ายคุณคิดถามจริงโอ้ ว่าคุณคิดเล็งไว้แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god ไม่มีทาง ถ้าพรุ่งนี้มิเชลเข้านะโอ้โห โห โอ้โหก่อนละกันเผื่อมันเข้าจริง <laughs> เฮ้ยไอ้ยาระเบิดใครวะเนี่ยมึงแน่ๆเลยอาร์ตรู้สึกได้นะนึกถึงระเบิดนึกถึงอาร์ต แล้วเฟรมมาแล้วเฟรมมาแล้ว push โอ้
A mouse has been rescued.
อ่ายานี่มันยานี่มันอ่าน้องกันเป็นขอโทษความผิดเป็นเป็นความผิดน้องกันวะ
A mouse.
เอออาร์ต เออ ไออาร์ตไออาร์ตมาทิ้งพี่ไอทูซิโร่ อ่ะไอไอไอ ไอทูซิโร่ด้านซ้าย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 สวยตาย โอ้ใจร้ายว่ะเดี๋ยวจองให้แมตช์หนึ่งจ้ะ อาร์ตอาร์ตอาร์ตปกป้องพี่อาร์ตทำได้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 เออเฮ้ยอาร์ตมือระเบิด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 
Cheese has been pushed through. A mouse has been caught.
เรียบร้อยเออไอ้เชี่ยเผลอโดนมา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 ลูจิโร่ยา โอ้รอละรอละ เอ้ยจวยบรอย เอาเลยไป
A mouse is outside.
ปล่อยไปแล้ว
The mice is
ฮ่า บรอยเออมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเฮ้จวย ชอบไหมชอบอภิสิทธิ์นี่ไหมเป็นแบบพิเศษเลยนะพิเศษเลย น้องกัน special อ้าโอเคเรียบร้อยสวย สวย
The mouse have picked up some.
สมแล้วที่เป็นไออาร์ต <laughs> สมแล้วที่เป็นไออาร์ต เออ เออ น้องกัน special น้องกัน special ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ